ครับตั้งพุกปลูกทุเรียน ตั้งพุกอย่างนี้ครับ ทุเรียนฝั่งนู้นปลูกทุเรียน ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำครับ น้ำเยอะ น้ำเยอะปลูกได้สบายเลยครับ ตั้งพุกปลูกทุเรียน ปลูกทุเรียน เรื่องน้ำท่านดูเลยน้ำ อยู่ใกล้กันเลย เรื่องน้ำไม่มีปัญหา ปลูกไปเลยทุเรียน นี่ตั้งคุกไปก่อน ต้นปาล์มตรงนี้เกะกะพอทุเรียนใหญ่ก็ โค่นทิ้ง โค่นทิ้ง เอาทุเรียนไว้ อันนี้ใช้ร่มเงาไปก่อน โอ้เห็นน้ำแล้วก็สุดยอดเลย คุ้มเมืองเก่า คุ้มเมืองเก่า ดูเรื่องน้ำเลยครับ น้ำไม่มีปัญหา ตรงนี้อนาคต ทำสถานที่ท่องเที่ยวกำลัง ดำเนินการทำสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ น้ำสะดวกสบาย ใช้ได้ ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำ ปลูกไปเลย น้ำ ครับ เดี๋ยวแสดงต่อครับ สวัสดีครับ